สวัสดีครับนะครับ ก็5 โมงเย็นนะครับ ก็พาพี่จอนนี่นะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ เนี่ยนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ ครับ แล้วก็พี่ดอยนะครับ พ่อบ้านของเรานะครับ ก็พาไปเดินออกกำลังกายนะครับ นะครับ อ้วนต้วมเตี้ยมเลยครับเนี่ย ครับ นะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำนะครับตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุม จังหวัด มหาสารคามครับ ครับ ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ นานๆทีนะครับ ช่วงนี้ก็ภารกิจเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ จะพยายามไลฟ์สดให้ดูภารกิจนะครับ ทุกวันในการอนุรักษ์ช้างนะครับ แล้วก็ดูแลช้าง นี่นะครับ พี่ดอยครับ ดูก้นจำมั่มฮะ พี่ดอยเนี่ยเป็นช้างนะครับ ที่ แต่เดิมนะครับ เป็นช้างลากซุงลากไม้มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่ครูบาธรรมมุนี แล้วก็ท่านประธานธนบดีพรหมสุขนะครับ ไปไถ่ชีวิตมานะครับ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่พี่ดอยนี่อยู่มาหลายจังหวัดนะครับ เป็นช้างที่ทำงานหนักมาก่อนมาพอมาอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยรู้สึกว่าเป็นช้างล่าสุดเป็นช้างที่เดินแห่ขบวนนะครับ งาก็จะสมบูรณ์นะครับ งาสวยนะครับ ครับตอนนี้ก็ พนักงานก็ เก็บขี้ช้างนะครับ พี่สงกรานต์นะครับ ไม่ใช่พี่สงกรานต์น้องสงกรานต์นะครับ นี่ครับ เอาไหนโยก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 เร็ว เอาสายเอวสายขาสายขาขาขา ไหนโยกเร็วโยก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  นี่นะฮะ จะเล่นนะครับจะเล่น <laughs> สวัสดีครับ นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น หัวสับปะรดนะครับ ก็อาหารช้างนะครับ พี่ดอยนะครับพี่ดอยรอเข้าหลักนะครับ เดินออกกำลังกายแล้วตะกี้นะครับ เช้านะครับหนึ่งรอบเย็นหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเก็บขี้ก้านกล้วยด้วยนะ ให้โป่งมายืนคุม ให้ พี่ก้านกล้วยยังไม่ได้กวาดขี้เลยครับ เดี๋ยวต้องกวาดขี้หน่อยนะครับพี่ก้านกล้วยครับ นี่อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี พี่ก้านกล้วย พี่ก้านกล้วยไหนมือ ไหนมือหน่อยลูกมือ โอ้ ครับแล้วก็ ดูพี่จอนนี่นะครับ ควานโป่งก็กำลัง เอาพี่จอนนี่เข้าหลักนะครับ นี่นะครับพี่จอนนี่ครับ คอกพี่จอนนี่ก็สะอาดแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องใหม่นะครับ Golden Elephant Thailand นะครับช้างทองคำ นะครับ
จับเอาหัวมับ
นะครับท่านธนบดีก็กำชับเป็นเด็ดขาดนะครับอาหารช้างนะครับต้อง เช้าอย่างน้อย5มื้อนะครับเย็นก็6มื้อนะครับ ให้พยายามติดต่อกันนะครับแล้วก็น้ำอย่าขาดช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ พี่ น้องสงกรานต์ อ้วนท้วนเลยครับเนี่ย เอามา ให้ไก่กล้วย ยืดเลยมา เอากล้วยให้พี่กล้วยนะครับ พี่กล้วยมา กล้วยเอากล้วยลูก เอา โอ้ พอแล้วหมดแล้วร่วงหมดแล้ว วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดผมด้วยนะครับก็ นำกล้วยนะครับมาให้ช้าง15หวีนะครับทำบุญแล้วก็ผลไม้นะครับ มาไหว้ศาลปู่ย่าประกำนะครับ สิ่งใดที่เราล่วงเกินไปนะครับทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับอาจจะผิดพลาดบางครั้งบางคราวก็ ขอ ให้ศาลปู่ย่าประกำนะครับ อภัยให้นะครับวันเกิด นะครับ เดี๋ยวไปชมพี่ดอยทำอะไรเนาะ ครับ โอ้พี่ดอย
ยกมือ เล่นไม่เชื่อ ทีหลังลูกจ้ามา นำมันเต้นเนี่ยมันเริ่มเพลงเลย เต้นมันนั่นแหละดีกว่าคน ใจง่ายอยู่ดิ
พี่ดอยนะครับดูเดี๋ยวควานบีก็ จะลงนะครับจากหลังช้าง
โอ้บางนัดตรงนี้มันจะเปลี่ยน ฮะ
ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำตอนนี้ก็ นะครับได้มีการดูแลช้างนะครับหลายเชือกอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นช้างตัวผู้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวประมาณไม่กี่วันนี้แม่คำแพงก็จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ชมต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับแม่คำแพงนะครับ ดูนะฮะเวลาลงนะครับนี่ครับ ยกหางให้เหยียบด้วยนะครับ เก่งครับพี่ดอยเนี่ย เรียบร้อยครับ วงยืนคุมให้หน่อยเดี๋ยว เอาขี้ออก
ก็เอาไข่ตัวต้องฉี่ก็ได้
ตัดเอาเนาะ
ก็ ทำความสะอาดนะครับ คืออันตรายนะครับถ้าช้างนะเราไม่ทำความสะอาดนะครับเพราะว่า ช้างที่นี่ตอนกลางคืนเนี่ยล้มตัวลงนอนนะฮะเหมือนกับคนนะครับ เห็นดินนะฮะที่เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ ทำเพื่อให้ช้างนอนนะครับเพื่อสะดวกในการลุกขึ้นง่ายนะครับ ครับ เนี่ยควานช้างก็ โกยพวกเศษอาหารนะครับพวกหัว ที่เป็นส่วนที่ช้างไม่กินนะครับก็ออกจากพื้นที่นะครับ ให้สะอาดนะครับ
สอบเกียร์ที่
เดี๋ยวก็จะให้น้ำอีกรอบหนึ่งนะครับให้น้ำเสร็จก็เอาอาหารให้นะครับ
ไม่ดีใจมันก็ได้
นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับ กด ติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นแรงใจนะครับให้กับผมนะครับในการทำคลิปนะครับถ่ายทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีและก็ท่านธนบดีพรหมสุขนะครับประธานบริษัท ช้างทองคำประเทศไทยนะครับที่เรา ได้ หาเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายกาแฟขี้ช้างนะครับเครื่องรางของขลังของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ นะครับสินค้าแบรนด์ช้างทองคำทุกชนิดนะครับเพื่อจะนำมาช่วยเหลือช้างทุกเชือกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ การที่เราช่วยเหลือช้างนะครับไม่จำเป็นว่าเราต้องช่วยเหลือช้างที่ ซื้อมาอย่างเดียวนะครับเราช่วยเหลือช้างของพี่น้องชาวช้างสุรินทร์นะครับที่ผ่านมา ก็เห็นอย่างคลิปที่ผมเคยลงให้ดูใน Facebook นะครับแล้วก็ในช่องต่างๆ นะครับเดี๋ยวนะครับจะนำหัวสับปะรดหรือว่าอาหารช้างเข้าของเครื่องใช้นะครับไปแจกพี่น้องนะครับ ชาวช้างนะครับ อีกครั้งหนึ่งจะแจ้งให้ทราบนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามแล้วนะครับ ขอให้บารมีช้างทุกเชือกนะครับ คุ้มครองนะครับ ไปตลอดจนถึงครอบครัวของท่านนะครับ ขอให้บารมีหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับ ดูแลนะครับ ตลอดการเดินทางนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ สวัสดีครับ